ที่รถเขาอะ
ทีมงานเตรียมวินรถพี่หมู
รู้แล้วแล้วมียูโบนไหม
พัทยานะครับ
เพราะมันต้องใช้ยูโบนอีกตัวหนึ่งไปล็อกกับกันชนหน้าเขา
เอดึงมารอไว้เลย
นี่ครับรถ
ว่ามันได้แค่ไหน
พี่หมูพัทยา
พี่หมูขึ้นขึ้นรถเลยครับ
ตอนขามา
เดี๋ยวรถผมอะพี่พี่ยักษ์ถอยหลังรถผมหน่อย
เจอ แอ่งแรกเข้าไป ฟรีล็อกระเบิดไปแล้วครับ ตอนนี้ขับได้แค่สามล้อ
ถอยหลังขึ้นมารอไงเดี๋ยวเขามาใกล้แค่ไหนก็
ต้องประคองประคองครับเพราะยางหลุดขอบไปสองครั้งแล้วด้วย
ต้องใช้ยูโบนตัวหนึ่งเข้ากับรถเขา
ยางเขาใหญ่เกินครับ ขับล่อง
อ้าวพอแล้ว เกือบหนึ่ง ไหลลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ถึงยัง เอาถึงแล้ว เอาลุงพล โอ้ ไม่ไหวแล้วพอ โอ้ แค่ดูเขาจะมาไม่ถึง
เสียดายครับ ช็อตเมื่อวานมีช็อตสนุกๆเยอะ
แค่พวกเราก็เกี่ยว
แต่กล้อง compact ที่แปลงเป็นวิดีโอของผมพังไป โดนโคลนกระเด็นใส่เข้าไปโฟมติด ต้องใช้กล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่ายแทนก่อน
เดี๋ยวก่อนใจเย็นบังโชมีสเก็นไหม
รับสองหน้าที่ครับ ถ่าย
อ้าวได้
ภาพวิดีโอและภาพนิ่ง
มาตรงนี้ อ้าวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกี่ยวตรงนี้นะ
นี่ครับ ทริปแรกที่ลุยหนักอันนี้ครับรถพี่หมูพัทยา เดี๋ยวทริปหน้าต้องไปแก้ ปรับปรุงรถใหม่ครับ ฟรีล็อกระเบิดทำให้แบบขับ ได้ไม่เต็มที่ ขับเคลื่อนได้แค่สามล้อ เตรียมทั้งวินแล้วก็เตรียมทั้งเบลต์รอลากขึ้นนะครับ ยางครับคับล่อง เดี๋ยวจะจิกดินจิกทรายเข้าไปแล้วปั่นล้อช่วงปั่นล้อทำให้ยางหลุดขอบอีกครับ หลุดมาสองครั้งแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ค่อยๆหย่อนลงมาครับ ทางซ้ายมือจะเป็น ร่องล้อลึกนิดนึงครับ ต้องค่อยๆ พยายามประคองยางของรถพี่หมูไว้ด้วย
ต้นฝั่งนู้นไหม มันจะมันจะมาพันกับสลิงต้นต้นมันจะมาพันกับสลิงฝั่งนู้นไหม เดี๋ยวพอสลิงมันจะมาฝั่งนี้
อืมรถ
สลิงมันจะมาฟูฝั่ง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 ต้นอ่ะ
พี่หมู ชนเอ้ยพี่หมูระยองครับพี่หมูประธานของกลุ่ม
เอาอยู่บนริมไหม
สลิงมันยังปลอมเยอะเลยไม่ฟูหรอก
เออ เอา
เอาเดินให้เดี๋ยวตึง
รถคันนี้หนักครับ ไปแล้วครับไปแล้ว